สืบเนื่องจากวันที่ 5 มีนาคม 2563 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินเปิดโครงการกำลังใจ ณ ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก จังหวัดนครราชสีมา และได้มีพระราชดำริให้จัดทำแปลงเรียนรู้ การผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าว ในโครงการกำลังใจ เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรม ณ ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก และเป็นไปตามพระราโชบาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด
โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมการข้าวนะคะ ก็ได้มีกระจายอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนะคะสำหรับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครราชสีมาเองก็ได้เข้าร่วมการดำเนินงานโครงการดังกล่าวด้วยนะคะ โดยในส่วนของพื้นที่ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกนะคะ ก็มีศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริกตั้งอยู่ ซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ก็ได้เข้ามาดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการทำนา การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการแปรรูปข้าวต่างๆนะคะ ให้กับนักโทษที่ใกล้จะพ้นโทษนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพหลังจากที่ออกสู่สังคมไปแล้วนะคะ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะคะ จากทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกค่ะ โดยในปี 2566 นะคะ ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครราชสีมาก็ได้นำข้าวพันธุ์หอมใบเตย แล้วก็ทับทิมชุมแพนะคะ มาปลูกนะคะ โดยผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งทางศูนย์จะเก็บไว้เพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ เพื่อปลูกในปีถัดไป และผลผลิตที่เหลือก็จะมอบให้กับทางทัณฑสถานนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ
ตามที่กรมการข้าวได้ มีความร่วมมือกับทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก เรื่องของการดำเนินงานเรื่องของการ ปลูกข้าว ประโยชน์ที่ทัณฑสถานได้รับก็คือ 1 ทำให้ผู้ต้องขังมีวิชาชีพเรื่องของการเกษตรเรื่องของการทำนาที่ถูกต้องตามหลักของวิชาการการเกษตร แล้วนำไปใช้ภายหลังพ้นโทษ แล้วสิ่งที่เรือนจำได้รับทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมได้รับก็คือ 1 เป็นการเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนข้างนอกที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเรื่องของการ ทำนา ซึ่งทำให้ประชาชนหรือนักเรียนนักศึกษา หรือประชาชนทั่วไปได้มาเรียนรู้กับเรื่องของประสบการณ์ตรง เรื่องของการปลูก และก็มีการสาธิตทำให้ คนผู้ที่มาเยี่ยมชมได้รับความรู้ตรงนี้ไปด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ต้องขังก็สามารถที่จะเป็นวิทยากร แล้วก็ถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ตรงนี้ที่ได้รับจากกรมการข้าว ให้กับประชาชนและนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาดูงานด้วยค่ะ
การน้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้สำหรับแจกจ่ายประชาชนเมื่อประสบภัยพิบัติหรือขาดแคลน และเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การทำนาและการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแก่ผู้ต้องขังที่สนใจสำหรับเป็นต้นแบบขยายผลเศรษฐกิจพอเพียงในวันที่พ้นโทษ ซึ่งสามารถนำไปประกอบอาชีพต่อไป
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เขาพริกนี่ครับ จะมีวิทยากรมาจากข้างนอกมาสอนเกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรพอเพียง แล้วก็สอนเกี่ยวกับการทำนาครับ เริ่มตั้งแต่การคาดปรับดินทำไถนา หว่านเมล็ดกล้า แล้วก็ลงมาดำครับ หลังจากพ้นโทษไปจะได้เอาความเรียนรู้จากทัณฑสถานเกษตรเขาพริก ไปใช้ที่บ้านและญาติๆพร้อมกับพี่น้อง จากผลผลิตที่ได้น้อยมันก็จะได้เยอะครับ เพราะได้รับประสบการณ์จากการทำหน้าดินกับปุ๋ยหมักชีวภาพปุ๋ยพ่อปุ๋ยแม่เนี่ยครับ
หลังจากพ้นโทษไปผมได้ไป ทำอยู่ที่บ้าน ได้ฝึกอาชีพจากเกษตรเขาพริกไป จะนำไปใช้ที่บ้าน ทำเกษตรพอเพียง ปลูกข้าว ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพไปเป็นวัน
ขอขอบคุณพระองค์พาและทางทัณฑสถานอุตสาหกรรมเกษตรเขาพริก และทาง เมล็ดศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่มาให้ความรู้แก่พวกผมครับ ขอบคุณครับ
โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ณ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีวัตถุประสงค์ในการเป็นแหล่งทดลองและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ประชาชนสามารถปรับใช้ในการดำรงชีวิตและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการผลิตช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตต่อไร่ และยกระดับคุณภาพของข้าวให้สูงขึ้น ทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร และมีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไว้ใช้ในชุมชนอย่างเพียงพอทุกฤดูกาลเพาะปลูก โครงการแปลงเรียนรู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ดี และแปรรูปข้าว สนองงานในโครงการส่วนพระองค์ 908 ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ณ วัดใหม่สันติ จังหวัดนครราชสีมา นับเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การทำนา และการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่ประชาชนทั่วไปที่สนใจ เป็นต้นแบบขยายผลเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ สู่พื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และเป็นศูนย์ผลิตสินค้าเกษตร รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาการผลิตข้าวคุณภาพดี ในบริเวณพื้นที่ดำเนินงาน โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งได้จัดทำแปลงเรียนรู้ และสาธิตการผลิตข้าวเพื่อการบริโภค เป็นการผลิตเมล็ดพันธุ์แบบเกษตรกรมีส่วนร่วม เพื่อให้เกษตรกรในโครงการมีข้าวคุณภาพดีในการบริโภค และมีเมล็ดพันธุ์ดีสำหรับใช้ในกลุ่ม และต่อยอดเชิงพาณิชย์ต่อไปในอนาคต